สวัสดีครับต้อนรับลูกเพจทุกคนนะครับเข้าสู่วันทูคาร์วาไรตี้ครับในช่วงเจาะลึกดีลเลอร์ไปกับ one2car วันนี้อยู่กับภูมิแล้วก็หยกนะฮะ
สวัสดีค่ะ One two ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่
รถบ้านคุณฉัตรชัย
รถบ้านคุณฉัตรชัยเวอร์ชันกาญจนาภิเษกนั่นเองค่ะ
ครับผมแต่เข้ามาตรงนี้ในเวิร์กนี้น้องหยกครับไม่ได้เห็นแค่รถบ้านคุณฉัตรชัยอย่างเดียวครับผมเห็นอะไรเยอะแยะไปหมดเลยมี Emperor เขาเขียนป้ายอะไรตามป้ายนะมีนิสสันมีอะไรด้วยเยอะแยะผมเดาว่า
นิสสัน แล้วก็เห็นเวสป้าด้านหน้าด้วยนะ
มีเวสป้าด้วยผมเดาว่าน่าจะเป็นเจ้าของเดียวกันแต่ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะต้องบอกไปก่อนแต่คือมันอยู่ในเวิร์กเดียวกันหมดเลยอันนี้เดี๋ยวค่อยไปพูดคุยกันละกันเนาะ
เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปพูดคุยกับคุณฉัตรชัยมาดูช่องทางการติดต่อของ one2car กันบ้างดีกว่าค่ะ ช่องทางการติดต่อแรกค่ะ Facebook เป็นเพจ one2car นะคะ ไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะจ๊ะช่องทางที่
ครับจ้ะ
2 ค่ะ YouTube ช่องทางที่ 3 TikTok นะคะ ใครที่ติดตามอยู่นะคะ รับรองว่ามีโปรโมชั่นดีๆ เด็ดๆ อย่างแน่นอน อีกหนึ่งช่องทางหนึ่งนะคะสำหรับใครที่ไม่สะดวกค่ะในการไปตามศูนย์โชว์รูมต่างๆนะคะเรามีแอปพลิเคชันค่ะของ
ครับ
one2car นะคะ ดาวน์โหลดได้เลยนะคะ Play Store หรือว่า App Store นะคะ สามารถซื้อขายรถง่ายๆ ที่ปลายนิ้วเลยค่ะ
นอกจากคุณจะซื้อขายรถง่ายผ่านแอปพลิเคชันวันทูคาร์แล้วนะครับยังซื้อขายด้วยความมั่นใจนะฮะเพียงแค่มองหาสัญลักษณ์รถใช้แล้วคุณภาพนะครับถ้าเห็นสัญลักษณ์นี้อยู่ที่รถคันไหนเมื่อไหร่ต้องบอกก่อนไม่ได้ขึ้นทุกคันครับแต่จะขึ้นเฉพาะคันที่ทาง one2car Inspection ของเราเนี่ยเข้าไปทำงานตรวจสอบรถเรียบร้อยแล้วเท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดรถคันนั้นดีคุณภาพดีเกรด
ใช่ค่ะ
A ได้สัญลักษณ์นี้เมื่อไหร่เนี่ยซื้อได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับขอบอกเลยว่าการันตีทีมงานวันทูคาร์ของเราและก็สมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วเดี๋ยวนี้การซื้อขายรถยนต์มือสองต้องบอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอีกต่อไป
ค่ะ
โดยเฉพาะการซื้อผ่านแอปพลิเคชัน one2car นะครับถ้าพร้อมแล้วตอนนี้คุณจะชัยพร้อมอยู่ด้านในเดี๋ยวเราไป
คุณฉัตรชัยรอข้างในแล้วจ้า
พูดคุยกันเลยฮะสวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสัดีค่
บสวัสดีคร
สวัสดีครับภูมิครับน้องหัยกครับส
บ
ะ
วัสดีท่านลูกค้าครับผม
ครับผมแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมฉัตรชัยวณิธนานันท์ครับเป็นผู้บริหารของ Emperor Group ครับ
พี่ฉัตรชัยคะขออนุญาตเรียกพี่นะคะ
ครับผม
หนูเดินเข้ามาค่ะเห็นทั้งรถยุโรปนิสสันจักรยานยนต์รถยนต์รถมือสองเยอะมากอยากจะทราบเลยค่ะว่าทำกี่ธุรกิจคะตอนนี้
ยูส ปัจจัยหลักคือทำเรื่องรถยนต์โดยตรงเลยนะครับก็ไล่มาตั้งแต่รถมือสองเลยก็เมื่อ
เรื่องรถยนต์ตก
26 ปีที่แล้วเนี่ยเราเริ่มต้นที่รถมือสองเป็น original เริ่มแรกเลย
ครับ
ขาย multi-brand นะครับระยะหนึ่งก็มาทำรถนำเข้า
ครับผม
ชื่อ Emperor Import Car ในช่วงรถนำเข้าบูม
อ๋อ
ช่วงนั้นบูม หลายๆที่เอาเข้ามาแต่ตอนนี้ไม่ได้ทำแล้ว
ค่ะ
ครับ
แล้วช่วงนั้นก็ทำไปได้ 7-8 ปีมั้งแล้วภาษีมันแขว่งเราก็เลยไม่เอาดีกว่า
อืม ไม่
ครับ
นะครับ
ค่อยคุ้มเท่า
ครับครับ
ไม่คุ้มดีกว่าปรับโชว์รูมมาเป็น
ไหร่ใช่ไหมคะ
Used Luxury เดี๋ยวเราต่อพอเรารู้ว่าเราไม่ทำรถนำเข้าแล้วแล้วดูแล้วแนวโน้มรถนำเข้าก็จะไม่ดี
อ่า
เราก็ขอเป็นตัวแทน dealer ของนิสสันที่พอเป็น
ค่ะ
ครับ
นิสสัน Emperor เนี่ยมันไม่ได้ขายป้ายแดงเดียวเพราะมามันเป็นแพลตฟอร์มเลยเป็นนิสสันขายป้ายแดงมี service ศูนย์ซ่อมสีรถถังนิสสันและมีรถ used ที่เป็น certified เขาเรียกว่าเป็นชื่อนิสสัน
อืม
Intelligent Choice เป็นแบรนด์นิสสันเหมือนแบรนด์ Toyota ชัวร์ก็คือ
แต่เป็นมือสองใช่ไหมฮะ
การรับประกันโดยบริษัทแม่นิสสันมอเตอร์ประเทศไทยเป็นมือสองแล้วก็ชื่อของเราเป็นชื่อ
อ่า
Emperor เป็น
Emperor
นิสสัน Intelligent Choice Emperor
อ๋
อ่าโอเ
อันนี้เป็
อ
นโมเดลนี้แล้วก็จากนั้นมาเนี่ยเราก็มีคนมาเสนอเรื่องมอเตอร์ไซค์
ค
ค่ะ
เราก็ลูกบ้าเยอะไม่เคยลองเขาก็เลยมาดันให้ลองก็เลยทำสกูมดี้ก่อนแล้วมาทำเวสป้าแล้วมาทำรถยนต์ลอยเป็นสกูตเตอร์หมด
ปลาอีก
อ่า
เลยแล้วก็คีเวแล้วก็โซล่าอัลฟาก็มา5แบรนด์ก็ส่วนใหญ่จะเป็นแบรนด์สกูตเตอร์หมดอีก
ครับ
ค่ะ
ธุรกิจหนึ่งเป็นธุรกิจของลูกชายก็ในแบรนด์ของ Emperor Group ก็เป็นวันนิด Wrap a Car เป็น wrap รถ
อืม
จะเป็นรถ luxury เลยนะฮะโดยตรงเลย
ครับครับครับ
รถ used เนี่ยเรามี3 range รถบ้านคุณฉัตรชัยเนี่ยก็ขายทุกกลุ่มเป้าหมาย
multi-brand อย่างที่บอก
ตั้งแต่ multi-brand เลยนะทุกราคาแสนยันล้านเนี่ยนะครับ2ก็เป็นนิสสัน Intelligent Choice Emperor ก็เป็นแบรนด์ที่ขายนิสสันอย่างเดียวเพราะเราเป็นโชว์รูมนิสสันอีกเรื่องนึงก็เป็น
ครับ
Emperor Beyond ก็จะเป็นอีก segment หนึ่งจะเป็นเรื่องของ Luxury Used Car ประเภท Benz ขึ้นไป Benz BM Porsche หรือรถใหญ่เลย
อ่าคราวนี้ใน part ของรถป้ายคุณฉัตรชัยเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราทำเองผมอยากถามเรื่องของมาตรฐานดีกว่าในตั้งแต่เรื่องของการคัดรถการดูรถการปล่อยรถเลยเนี่ยผมว่าอยู่มา26
ครับ ครับ
ปีเนี่ยมันต้องมีดีมันต้องมีอะไรสักอย่างที่ทำให้อยู่ได้นานขนาดนี้
ย้อนไปเมื่อ 26 ปีที่แล้วเนี่ยเราเป็นคนรุ่นใหม่สมัยก่อนเนี่ยเขาจะเป็นเต็นท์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 กัน
ค่ะ
เต็นท์จริงๆเลยนะ
แล้วคำว่าเต็นท์เนี่ยมันดูชื่อมันเหม็นนะคือใครตาดีได้ตาร้ายเสีย
อืม อืม
ใช่
ผมก็ใช้ชื่อเต็นท์มาแป๊บนึงผมก็เลยมีเพื่อนเป็นนักการตลาดอยู่บริษัทใหญ่ผมบอกเฮ้ยผมอยากดังแล้วผมอยากทำให้ branding ผมดีทำไงผมก็เลยคิดคำหนึ่งขึ้นมาเราเคยเอารถเนี่ยที่ซื้อมานะฮะแล้วมาขายเป็นรถบ้านเฮ้ยคนแม่งสนใจเขาบอกเขาเบื่อเต็นท์มาเป็นรถบ้านแต่รถบ้านจริงๆสมมติผมซื้อจากน้องบูม
ค่ะ
ครับ
หรือน้องก็ตามเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็มาขายจอดที่บ้านขายก็เราก็บอกว่าซื้อต่อมาแล้วสภาพดีเขาก็มาซื้อกันเยอะแยะเลยก็เลยมาใช้คำว่ารถบ้าน
อ่า
รถบ้าน
แต่มันห้วนไปหน่อยนึงบอกเฮ้ยเพื่อนบอกว่าเราควรจะใช้อะไรต่อเขาบอกก็ชื่อเองแหละถ้าภาษาตอนนั้นก็บอกชื่อมึงเลย
อ๋อ ก็
อ่าอ่าอ่า
ตอนนั้นก็เลยเป็นรถบ้านคุณชัดชัย
รถบ้านคุณฉัตรชัย ตอนนั้นเนี่ยเรามีการรับประกัน body ก็เหมือน inspection นะแต่ว่ามันไม่ตรวจเยอะแยะเราแค่บอกว่าไม่ชนหนักไม่จมน้ำมาให้ฟ้องร้องได้หนึ่งจุดนะ
เออ อ่าอ่า
เป็นเหมือนเจ้าแรกๆในช่วงนั้นเลยที่เราแบบกล้าการันตีอะไรขนาดนี้
โอ้โหช่วงนั้น โชคดีมากที่ได้ความคิดที่วางนโยบายชัดเจนเรียนท่านผู้ชมว่าคำว่ารถบ้านเนี่ยที่ใช้กันหลายๆที่เนี่ยผมเนี่ยเป็น original เลยในการที่เริ่มต้นในการรถบ้านคุณฉัตรชัยและรถบ้านคุณชวลิตเนี่ย
อยู่ในชื่อเนี่ยนะ อันนี้คือจุดเริ่มต้นในนี้คร่าวๆเล่าให้ฟังแล้วกัน ตอนนี้ผ่านมา 26 ปีอะพูดถึง part ของธุรกิจรถมือสองผมว่าเอาแค่เฉพาะเส้นกาญจนานี่ก็ผุดขึ้นมาแบบมหาศาลมากเฮียมีการต่อสู้แข่งขันกันยังไงเฮียมีปรับกลยุทธ์ยังไงบ้าง
ต่อสู้ด้วยความดีครับต่อสู้ด้วยความชัดเจนต่อสู้ด้วยมาตรฐานต่อสู้ด้วยความโปร่งใส
ผมถามนิดนึงเมื่อกี้ก่อนหน้านั้นนะเรามีไลฟ์สดขายรถกันนะแล้วมันมีตัว ไออย่างนิสสันลีฟมันเป็น EV 100%ผมเห็นแบบราคามือหนึ่งกับมือสองนี่ห่างกันมหาศาลมากออกป้ายแดง1.9
ว้าว ครับ
ล้านนะตอนนี้เหลือ700,000 กว่าทั้งนั้นที่ใหม่นิดเดียวแสดงว่ารถ EV เนี่ยค่อนข้างชัดเจนเลยเป็นมือสองปุ๊บเฮ้ยโหราคามันลงมากแล้วอนาคตเนี่ย EV มาแน่ๆผมว่าในฐานะที่เป็นผู้ประกอบการมือสองคิดว่าอนาคตเป็นไงฮะ
ครับ ตอนนี้เราก็เริ่มที่จะเป็น dealer รถ EV บ้างแล้วก็มีแบรนด์ของ
อ่า
EV Primus แล้วรอดูหลายที่ตรงนั้นอาจจะต้องไปเปิด dealer เพิ่มอนาคตอันนู้นนะเดี๋ยวรถมือสองอย่าเพิ่งตกใจนะก็น่าจะเหนื่อยขึ้น
อนาคตอันนู้น
<laughs>
เรื่อยๆจะไม่สบายแบบนี้แล้วเพราะต่อไปพฤติกรรมผู้บริโภคมันจะเปลี่ยนเร็วอ่ะไปใช้เวลาอีกสัก7
อ่า
ปีข้างหน้า
ก็เดี๋ยวรอดูครับอนาคตจะเป็นไงสำหรับวงการรถยนต์มือสองนะฮะ
ค่ะพี่ฉัตรชัยอยากจะฝากอะไรถึงผู้บริโภคไหมคะถ้าอย่างเราจะเลือกรถมือสองจะมีหลักการในการเลือกโชว์รูมอะไรยังไง
ความชัดเจนนะครับข้อความที่เขียนหรือว่าการสื่อของ dealer นั้นๆดีกว่าเต็นท์รถนั้นๆ
ค่ะ
dealer นั้นๆนะครับไปก่อนนะครับสองเนี่ยก็ dealer ที่อยู่นานๆก็เป็นตัวเลือกตัวหนึ่งว่าเขาอยู่มาได้อย่างนี้แล้วผมไม่ไปไหนแล้วใช้ชื่อเดิมนะครับถ้าใครที่กล้าพูดกล้าออกสื่อเขียนอะไรที่เป็นรูปเป็นร่างแล้วอยู่นานจริงๆเนี่ย
มีความชัดเจน
ผมว่าเป็นตัวเลือกดีกว่าเป็นตัวเลือกอันดับแรก
พี่ฉัตรชัยแนะนำให้ดูตัวเจ้าของก่อนเลย
ที่ไหนการันตีเราได้เรื่องของ
ค่ะ
inspection นะ
อืมอืมอืม
กับ วันทูคาร์ก็มี inspection หรือว่าตรวจสอบแล้วก็
อ่าใช่ใช่
external warranty แข่งกันด้วยคุณภาพแข่งด้วยความดีแข่งกันด้วยความโปร่งใส
ก็ชัดเจนครับวันนี้นะครับผมว่ายังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับใน part ของรถบ้านฉัตรชัยนะผมว่า 26 ปีไม่ธรรมดาถ้าอยู่มาได้แสดงว่ารถเขาต้องดีจริงนะซื้อที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอน
ไม่ผิดหวังแน่นอนสุดท้ายก็มอตโต้รถบ้านคุณฉัตรชัยรถมือสองอันดับหนึ่งกับรถกระบะบ้านคุณฉัตรชัยรถกระบะบ้านเพื่อประชาชนคนไทยครับ
โอ้โห
แม่
จัดเต็มไปครบทุกอย่างนะครับผมโอเควันนี้ขอบคุณพี่ฉัตรชัยมากนะครับผมที่มาสัมภาษณ์กับเรานะครับขอบคุณมากนะคร
ขอบคุณนะคัะ
บขอบคุณมากครับ